สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็ มีพระสวยๆมาให้ดูให้ชมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้เป็นพระนะครับพระยอดธงปริสุทโธนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเสาห้านะครับรุ่นเสาห้า ดอกไม้จะบานนะครับปี2000เนื้อตะกั่วเถื่อนนะครับเนื้อตะกั่วเถื่อน อันนี้เลี่ยมพร้อมใช้มาเลยนะครับเลี่ยมสวยๆผมว่าเลี่ยมแบบนี้น่าจะเลี่ยมจากวัดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะ สวยๆเลยนะครับ มีมาให้ชม2องค์นะครับมีมาให้ชม2องค์นะพี่นะ ครับสวยๆเลยนะครับ <coughs> นะครับ พระยอดธงปริสุทโธหลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้าดอกไม้จะบานปี2000นะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2543นะครับ สร้างถวายโดย อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับ ทำหลายเนื้อนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อนวโลหะเนื้อตะกั่วเถื่อนเนื้อตะกั่วเถื่อนก็คือเนื้อนี่นะครับเนื้อที่ผมเอามาให้พี่ๆดูนะ แล้วได้นำกลับไปส่วนหนึ่งมอบให้คนที่รักนะครับชอบพอกันสมัยนั้นไว้บูชานะครับ <coughs> นี่สวยๆเลยนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บมากนะครับพี่นะ หายากแล้วนะหายากแล้วนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนะ ติดเกศานะครับติดจีวรหลวงพ่อนะครับแล้วก็ได้ตะกรุดทองด้วย นะครับ เนี่ยสวยมากเป็นตะกั่วเถื่อนนะครับเขาเรียกตะกั่วเถื่อน นะครับ สวยมากครับรุ่นนี้น่าใช้มากๆพี่นะครับ นะครับ นะครับ มีสององค์สอง นะครับ มีแต่เนื้อตะกั่วเถื่อนมาให้ดูนะครับ หลวงพ่อท่านได้แจกทหารด้วยนะครับแจกทหารตำรวจตระเวนชายแดนภาคใต้ ประสบการณ์ดีนะครับแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ และเมตตา บารมีน่าใช้นะครับ ปัจจุบันก็เริ่มหายากแล้วนะพี่ๆนะครับ นี่ นะครับออกปี43ปีลึกอยู่นะครับท่านหลวงพ่ออยู่ ท่านหลวงพ่อคูณอยู่นะครับนะสวยๆเลยนะ ได้สวยนะครับนี่ ได้จีวรได้เกศาหลวงพ่อด้วยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่เห็นเกนะ รุ่นกัน เล่นหากัน <coughs> หลักพันนะครับหลักพันเลย หลักพันไปปลายๆนะครับ นี่มีตอกโค้ดตรงนี้นะพี่ๆนะ เนี่ยตรงนี้ใต้ฐานตรงนี้นะครับ ส่อง ติดเลี่ยมนะนี่นะตรงจะมีตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้มีหรือเปล่าองค์นี้ก็มีนะครับ นี่ แต่ส่องก็ เห็นนิดๆนะครับ นี่นะครับ
ครอบครัวของจอร์จนั่นเองนะครับ มีลิซ่า
นะครับ
ผมมีจัส
ผมว่า องค์นี้น่าจะเป็น กรรมการนะถ้าเป็นแบบนี้ ผมเคยเห็นองค์ที่ไม่มีตะกรุดด้วยนะครับองค์ที่ไม่มีตะกรุดไม่มีเกศาก็มีนะครับ แต่ว่าองค์นี้ได้ตะกรุดได้เกศาหลวงพ่อนะสวยมากนะครับ limited นะครับ น่าใช้มากๆนะพี่นะครับ มีอยู่2องค์นะครับ ปีลึกทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ <coughs> นะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับช่อง Channel พระเครื่องสะสมนะครับนะ มีไลฟ์สด ทุกวันนะครับไลฟ์สดประมาณ2 ทุ่มของทุกวันนะครับนะครับแบ่งปันพระเครื่องนะครับ สวยๆนะครับมีหลายเกจินะครับมีหลายอาจารย์นะมาแบ่งปันนะครับ รับประกันพระแท้ด้วยนะครับนะ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับคลิปต่อไปเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ